เอาละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาวไก่นะครับ
<laughs>
วันนี้ก็กลับมาบ้านนะครับ ผมกลับมาบ้านช่วงหลังเข้าพรรษานะครับ ก็ แวะหาพี่ชายเนาะเหมือนเดิมนะครับ แวะหาพี่ชายนะครับ หลังเข้าพรรษาพอดีเข้าพรรษาผมติดธุระ นะครับ ที่เชียงใหม่นี่หลังเข้าพรรษาก็กลับมาแม่สะเรียงนะครับ แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนพี่ชายนะครับ ก็ว่าจะมาเอาตัวเมียสักตัวหนึ่ง
ก่อนอื่นสวัสดีขอสวัสดี
หงอนมุก อ้าว
เพื่อนๆทุกคนเนาะ
FC
<laughs> ทั้งพี่ทั้งน้องเนาะ
ครับ อยากมีคำถามถามพี่เดี๋ยวพี่พูดยาวเลยเนาะ
อ๋อ
ปลายปีนะครับเขาเรียกปลายปี 2567 พี่มีอะไรจะแนะนำชาวไก่ชนนะครับ FC แม่สะเรียงบ้างครับ
อ๋อก็คือ ถ้าเป็นสาย ไก่ชนเนาะสายแม่เสลียงของเราเนี่ยครับคือในกลุ่มของเราหรือผู้ที่สนใจติดตามเนี่ยเนาะก็คือผมอยากจะแนะนำว่าตอนนี้ก็คือที่ผมทำไก่แม่เสลียงมาเนี่ยตั้งแต่ยุคแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยเลือดเข้มๆเนี่ย
ครับ
ก็มีอยู่เนาะแต่ว่าณตอนเนี้ยก็คือจะทำเป็นเลือดร้อยเหมือนเดิม ทำเป็นลูกร้อยของเราเหมือนเดิมแม่เสลียงสายหลัก แล้วก็เพิ่มเติมคือติดกระดูก เติมไต้หวันง่อนเข้าไปจาก เพื่อนๆพี่น้องแล้วก็ทีมงานเนาะเขาให้มาทำต่อ ก็เหมือนกับว่าเพิ่มโครงสร้างให้เงี้ยครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือ มีทั้ง สายที่ว่านำเข้ามาเนี่ยเป็นไก่เบอร์แข้งแทงลึก ตีแน่น เดินเตะอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จะมีอีกสายก็คือตีตา นะ ตอนเนี้ยเริ่มจะต่อไปก็คือจะเน้นแผลตาขึ้นมาอีกเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทำอยู่แล้วล่ะ ทำอยู่แต่ว่าจะเพิ่มเน้นเข้าไปอีกให้มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิมคือเป็นแผลเอกลักษณ์ของแม่เสลียงก็คือแผลคมๆตีตา นี่แหละครับแล้วก็สำหรับที่ว่า ผู้ที่ยังไม่มีเลือดร้อยหรือแม่เสลียงที่ว่า อยากได้แม่เสลียงเลือดร้อยนะครับ ก็แนะนำว่า อาจ จะหาเก็บไว้นะเพราะว่าต่อไปเนี่ย เลือดมันยังไงอ่ะมันจะ ผสมกันไปแล้วก็กลัวแบบว่า มันจะหายไปเนาะมันจะหายมันจะหมดไปแบบเนี้ยเพราะว่าทุกคนน่ะต่างอยากได้ผมก็แบ่งให้ไปทุกคน ที่สนใจแล้วก็ชอบ นี่แหละครับเผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย อะไรเกิดขึ้นได้เนาะเพราะว่าสายแม่เสลียงของเราเนี่ยเลือดหลักๆเนี่ย มันก็หายากขึ้นทุกที ทุกอย่างก็คือ ระยะเวลา ผ่านไปก็ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ แต่ผมก็จะพยายามเน้นเป็นเอกลักษณ์ของแม่เสลียงให้ไว้ให้ดีที่สุด เนี่ยครับ
อืม
ที่เป็นสายหลักเราคือสายหมู่
อืม
สายสี่หลักของเราคือหมู่เจ้าประดองสามวน้อย มนมันดาเลพวกเนี้ยครับคือสายหลักๆที่เคยเล่นเคยทำกันมาแต่มันก็มีเชื้ออยู่มีเชื้อมีสายเลือดอยู่มียีนอยู่ แต่ทั้งนี้นั้นเราก็ต้องหาลูกน้องมาเติมไปเรื่อยๆเนี่ยครับ นี่แหละก็ได้
อืม
ความอนุเคราะห์จากลุงนัน ตลอด ลุงนันแกก็หาลูกนอกมาเติมอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งเป็นไก่ต่อไปเนี่ยก็คือลูกนอกพม่าลูกนอกเดี๋ยวนี้ก็พูดง่ายๆก็คืออาจจะมีแนวเปลี่ยนแปลงไปในเชิงชนเนาะ แต่เขาจะเน้นความคมความไวเข้าไปอีกซึ่งลักษณะลูกนอกสมัย ก่อนๆเนี่ยพม่าสมัยก่อนๆเนี่ย ก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยณยุคใหม่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าใครชอบสไตล์แบบไหนยังไงเนี่ยก็ทำกันไป แต่แผลที่ดีที่สุดคือแผลคมนี่แหละแผลความคมความแม่นความลึกเนี่ยครับ นั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนผมเนาะทั้งเพื่อน ร่วมงานทีมงานน้องๆที่อยู่หลายๆที่แล้วก็ FC ที่เขาแบ่งกันไปอะไรกันไปแล้วก็ ตอบกลับรับมาแล้วก็ เหมือนกับว่าทำไปพัฒนาร่วมกันไปเหมือนพี่เหมือนน้องกันไปนะคือทำแบบนี้ไม่ได้ว่าหวังขายอย่างเดียวนะก็คือหวังเพื่อนหวัง มิตรภาพ ต่างๆสำหรับคนเล่นไก่ชนเนาะ คนที่เขาทำ จะเข้าใจนะครับ เนี่ยที่อยากจะขอบคุณมากๆคือลุงนันนะครับคือ เป็นคนที่ว่าจุดกำเนิดของสายพันธุ์แม่สะเรียงของพระแม่แม่สะเรียง ถ้าคนได้สัมผัส ได้ ติดตามหรือคนที่ได้รู้จักกับสายแม่สะเรียงตั้งแต่ยุคแรกๆมาเนี่ย เขาก็ถือว่าสนใจมาจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ นี่แหละ ก็
ก็
ครับ
ไอ้เทาทองนี่ไปสวรรค์แล้วเนาะ
ไปแล้วไปเฝ้าฮ่องเต้แล้ว
ตายละ ผมยังเสียดายนะครับ <laughs> เมื่อไม่กี่เดือนก็ยังคุยมี <coughs> ตอนนี้คือหมดก็คือหมดจริงนะแม่เสลียงเนาะไม่ใช่มา
ก็แต่พ่อพันธุ์แต่ละตัวละตัวมันก็แก่ไปเนาะมันก็หมดไปแล้วก็
เรามา แก่ไป อืม
เอาลูกเอาลายสายมาเติมอย่างนี้วิ่งมาแล้วเนี่ย
เออ เออ ถือว่าสุดเสียดายนะครับผมยังเสียดายอ่ะดูแวบแวบ
สายเทาทองสองตา นี่
แวบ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 อ๋อสีทอง
อันนี้ นี่ สีเทานะครับ
สีเทาสีเทา
สีเทานะนั่นน่ะ
อ๋อนี่ดูแวบๆกันได้นะครับ
อันนี้เดี๋ยวไปอุบลแล้วพรุ่งนี้จะไปอุบล
วัน จะไปอุบลแล้วเนาะ <laughs> เออนี่ลูกเทาทองเออ
นี่คือ อันนี้นี่ เทาทอง
เออ นะครับไก่ก็พอมีบ้างนะครับ
สายเลือดเทาทอง
ก็ <coughs> เอามีอะไรอีกไหมครับฝากกัน พูดได้เยอะๆพี่
นี่แหละก็ สำหรับ ทุกๆคนเนาะที่สนใจในสายแม่สะเรียงหรืออยากสอบถาม ประวัติความเป็นมา หรือสนใจพัฒนาร่วมกันเนี่ยก็โทรมาหรือติดต่อ
เบอร์โทรเลยครับพี่เล็กเอาของพี่เล็กเลย
ได้ ก็มี2เบอร์เนาะเบอร์แรกก็เบอร์หลักๆก็0864302105เบอร์เดิมนะครับ ในคลิปเก่าๆหรือว่าในนี้เก่าๆก็มีอยู่ พอแท็กได้ลงไว้ให้อยู่เนาะ
ครับ
add ไลน์เบอร์นี้ได้ครับ add ไลน์สะดวกโทรสะดวกคุยหรือว่าเวลาไหนเนี่ย ก็โทรมาปรึกษากันได้เนาะ
ครับ
ยินดีที่ว่าจะพัฒนาร่วมกันเปิดแบ่งหรือ ชอบแบบไหนเนี่ย ก็ปรึกษากันได้เนาะ ครับแล้วก็สำหรับสมาชิกทุกคนในกลุ่มของเราที่มีนะตอนเนี้ย ก็300กว่าท่านเนี่ย ที่ติดตามสายหลักแม่เสลียงเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะปลายปีเนี่ยลมหนาวมาเนี่ย ผมก็จะคัดไก่สาวสวยๆให้แบ่งกันเนาะให้เลือกกัน ก็ จะให้ในราคาพิเศษ เพราะว่าผมเสียดายการไก่ เพราะว่า ไก่เนี่ย บางทีอยู่กับผมเนี่ย มัน ไม่ทันได้ผสม เพราะว่าสายเลือดมันจะชิดกันอะไรกันเราต้องคัดเน้นๆผมจะเลือกตัวสวยๆให้ทุกท่าน
อืม อืม
ถ้าชอบเนาะเลือกคัดสวยให้ทุกท่านทุกรุ่น ในราคาพิเศษ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวในติดตามในกลุ่มก็แล้วกันก็ อาจจะมี แบ่งกันไปอะไรกันไปแบบพี่น้องเนาะ รับรองว่าถูกใจแน่นอนครับ นี่นะครับ
ของ
<laughs>
ของพอแตกนี่ที่พี่เล็กให้ปี2 ปีแล้วตอนนี้ตายหมดแล้วเพราะว่าแก่ แก่นะของแตกนะเลยเร็วกลับมาขอไปสักคู่หนึ่งนะครับไก่เราแก่
อืม
นะครับถึงว่าได้อายุมันอะมันก็ต้องถึงเวลานั้นมันก็ต้องตายนะครับเลือดข้นๆแม่เสลียงร้อย
อ่า อืม
ก็เลยของพอแตกนี่ไปเข้ากับ แม่เสลียงร้อยไปเข้ากับสายเลือดพัฒนา
อ่าอ่า
ซึ่งที่มันกินเงินในสนามจริงเนาะของผมตอนนี้นะมันก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ แบบว่า ฉุดฉาด
อืม
<laughs> ฉุดฉาด
มันทำมันถ้ามันลงตัวมันสวย
ลงตัวพอแล้วครับ
เอาแบบ
ในนี้ตอนนี้ก็คือว่าของผมไม่ลงตัวแล้วหมายถึงไม่ใช่ว่าไม่พัฒนานะเราว่าเราหยุดแล้วก็ลองดูเนาะ ของผมจะหยุดก่อนแล้วก็ ขอลองดู
อ่า
นะครับเพราะว่ามันได้
ลองแล้วก็
ดีมาเยอะนะครับ
เนี่ย
ลองดู ครับ
ไปหาที่เติมอีกหาที่เติมไปเรื่อยๆ
หาที่เติมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สิ้นปีนี้ลองติดต่อพี่เล็กดูนะครับ ส่วนตัวผมนี่ยังไม่ลึกๆตัวผมยังไม่อยากขายอยากลองดู
<laughs>
<laughs> เพราะว่าได้ลงตัวได้แม่คือแม่เสลียงเลยนะครับไปใส่กับไก่อะไรนะ ไก่ชนชนะสนามจริงหลักแสน ลูกออกมาลงตัวนะครับตอนนี้หยุดไว้ก่อนนะครับ หยุดนะครับแล้วก็มีที่อื่นมาเติมบ้าง นะครับซุ้มอื่นมาเติมมาลองดูนะครับก็จะทำให้เราดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ตอนนี้ก็คือพอใจในระดับนี้
ในระดับนี้ก่อน
อ่า
แล้วในระดับชนหลักพันอ่ะ
แบบนี้ อ่า
ผม
<laughs>
1,100 ถึง 10,000 เนี่ยผมโอเคในนี้เพราะว่าเราไม่ใช่นักพนันเนาะเราเป็น
อ่า
ทดสอบสายพันธุ์ครับผมแค่นี้แหละ นะครับเกินนี้ก็จะต้องเป็นซุ้มมืออาชีพเนาะ
อืม อ่า
ที่เขาไม่ได้ทำงานคือเขาเลี้ยงตีจริงๆ
อ่า
อาชีพเขาคือเลี้ยงไก่ออกตีนะครับแต่เราเป็นมือสมัครเล่นหมายถึง มีงานทำประจำเนาะแล้วก็เย็นมาเลี้ยงไก่ทำไก่อ่ะมันคนละเรื่องกับมืออาชีพ
อืม อ่า
มืออาชีพนี่
คล้ายๆกับว่าเราเป็นคล้ายๆว่าจุดเริ่มต้นของเรา
เริ่มต้นของเราอย่างนี้นะครับ
ถ้าเทียบกับระดับไหนได้แล้วก็พัฒนาต่อไป
ก็ไหวอยู่ครับ มืออาชีพแล้วก็เคยเห็นแล้วพี่เล็กผมเคยไปเห็นละมันก็จะอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า ครับ
ครับเป็นซุ้มฟาร์มเลี้ยงตีจริง
อ่า
อันนั้นก็คืออยู่กับไก่ทั้งวันอะเนาะแต่เราทำงานไม่มีเวลาเนาะเย็นมาเราทำด้วยใจรักนะครับมันจะอีกแบบหนึ่งแต่ก็บรีดกันไปพัฒนากันไปนะครับ สายเก่าแม่เสลียงอยู่ที่พี่เล็กกับลุงนันนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับพัฒนามีไหมเนาะมีเนาะพี่เล็กเนาะมีเนาะไก่กระดูก
มีครับมี ใช่
มี
นี่ก็มีหลายตอนนี้ก็นำพ่อพันธุ์
มีนะครับ
หลักๆจากซุ้มใหญ่ๆที่ทีมงานมาให้เนี่ยื
อ ม
ก็มาเติมรู้สึกว่าทำแล้วโครงสร้างดี
ดีขึ้น
โครงสร้างดีแล้วก็เบอร์แข้งอะไรก็ถือว่าลงตัวนะเพราะว่าผมทำมาก่อน
ดีขึ้น เนาะ ก็อืม
ตอน ที่ว่า ยุคสายตีไต้หวันสารน้ำเค็มพวกนี้ก็คือมาก็ลงตัวนะ
อืม อืม อืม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 
ทำกับแม่สะเรียงก็ถือว่าถูกใจอ่ะตีบอลได้อ่ะพูดง่ายคือตีบอลได้ชนะด้วย
อืมอืม มีกระดูก มีเนื้อหนังเนาะ เนื้อหนังที่ดีกระดูกที่
มันมีหลายๆอย่างในตัว
ในตัวเนาะ
หลายๆอย่างที่ลงตัว
รวบรวม เรื่องดีๆเนาะ
ใช่ จุดด้อยก็มี ก็ต้องเติมอีก
เออ
ไม่ใช่ว่าเก่งแบบอันนี้ก็ไม่ใช่ตอบโจทย์ได้ตามเป้าที่เราหวังไว้เนาะ
เออ อืม ครับ
นี่แหละคือการพัฒนา
อืมอืม ครับ จะดีมากกว่าเสียแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เสียมีนิดหน่อยมีอยู่บ้างครับ
ใช่
โอเคนะครับ
ได้หลายๆอย่างมา
ครับวันนี้ก็
ได้
ทำคลิปเนาะเพื่อ FC หลายคนว่าคิดถึงพี่เล็กกันเลยกลับบ้านบางทีผมว่างช่วงเนี้ยก็เลยมาทำนะครับ
ครับ อันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดหมายเลยอยากมาก็มา
<laughs> จู่โจม
ได้ไปดูธรรมชาติอันนี้ก็ลงจอดรถพี่เล็กก็ยังคุยกันว่าเดี๋ยวจะทำเป็นที่ซ้อมไก่ตอนเย็นนะครับ เอาสังเวียนมากางเอาผมมาปูก็ซ้อมเสร็จแล้วก็ยกออกนะครับ
คลิปก่อนๆนี่หญ้าเยอะเนาะ
หญ้าเยอะคลิปนี้ไม่มีหญ้านะครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีหญ้าแล้วครับไก่จัดการให้หมด
ไก่กินหมด
<laughs>
โอเคนะครับเดี๋ยวถ้า สนใจอะไรยังไงท่านติดต่อพี่เล็กเอาเองนะครับผมเป็นสื่อนำเนาะให้ท่านโทรหานะครับผมก็ส่วนมากท่านโทรมา ผมก็จะให้เบอร์พี่เล็กกับลุงนันสำหรับทุกท่านเลยนะครับผมช่วงหลังไม่มีอารมณ์ขายไก่ <laughs> ของเราโอเค เนี่ยความชั่วอะไรบอกว่าแตกมาละไม่อยากขาย มีก็เก็บไว้เล่นเอง
กำลังเมาอยู่กำลังเมาอยู่
<laughs> กำ ลังเมามันกับบ่อนตรงนี้แบบมีแบบไปบ่อนแพ้ช่างมันชนะช่างไม่สนนะครับ ส่วนมากชนะได้แค่1,000 2,000แต่ไปซื้อเหล้ากินนี่เสียมากกว่านั้น
ความสุขทางใจเล่นไก่ชนะไก่ชนะไม่ได้กำไรนะ
ความสุขทางใจ ไม่ได้กำไรได้เงิน
โอ้
ชนะมา1,100ซื้อเหล้าซื้อกับแก้มสิ่งอย่างโอ้มากกว่านั้น <laughs> เข้าบ้านดึกเมียด่าอีก โอ้ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ทนกันไปนะครับนั่นคนใจรักนะครับอ้าว
ใช่
เดี๋ยวก็จะหยุดคลิปไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมาแทรกที่เป็นคลิปไก่หนุ่มเนาะของพี่เล็กนะครับต่อจากคลิปนี้นะครับ
ไก่ที่มีเนาะ ครับ
จะทำตัดต่อให้เป็นคลิปเดียวกันนะครับเนาะให้แฟนๆได้ดูเนาะว่ามีรุ่นไหนรุ่นไหนชอบก็ทักทายพี่เล็กนะครับครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ เราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่เล็กสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่นะครับสวัสดียามเช้านะครับ วันที่24 ตุลานะครับ เห็นนะฮะไก่ที่มีแล้วตอนนี้ที่บ้านสวนนะครับเดี๋ยวหมดลมหนาวมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ลมหนาวเริ่มมาแล้วครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะจัด แบ่งไก่สาวสวยๆให้นะครับในสมาชิกในกลุ่มนะครับพิเศษให้ราคาพิเศษให้นะครับ ปีนี้จะ ให้ด้วย แบ่งด้วยแถมด้วยนะครับ นี่นะ ให้ราคาพิเศษสำหรับสมาชิกในกลุ่มเรานะครับ ตัวผู้เหลือไม่เยอะนะครับตัวผู้ก็ติดจองไปหลายตัวแล้วนะครับ นี่นะฮะ สายหลักๆนะครับ อากาศเริ่มดีแล้วนะครับ มีทั้งลูกร้อยนะครับและลูกพัฒนานะครับ นะครับข้ามถิ่นกันมานะครับ นี่นะฮะ ต้อนรับลมหนาวนะครับ เริ่มจะสู้กับตัวเมียบ้างบางตัวนะครับ นี่นะฮะ ข้ามถิ่นมีให้เห็นกันเรื่อยๆนะครับ